เรื่องหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าเราต้องคอยผลักดันและนำเสนออย่างต่อเนื่องนะฮะผมและน้องแป้งเองรวมถึงทีมงานของรายการสถานีประชาชนของเราครับพยายามที่จะมีการยกระดับ ในการสร้างเครือข่ายและเตือนภัยออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เชื่อว่ามีความถี่นะครับในการเตือนภัยเนี่ยมากกว่าสื่ออื่นๆเรียกว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้ทั้งๆที่ทั่วโลกก็ประสบปัญหาเรื่องภัยออนไลน์อย่างหนักหน่วงเลย ล่าสุดนี้ฮะเราไปจับมือกับทหารนะของกองพลทหารราบที่สอง
ค่ะ
รักษาพระองค์นะครับที่จังหวัดปราจีนบุรี และก็มีสมาคมแม่บ้านทหารบกเนี่ยถือว่าเป็นแกนหลักนะครับในการที่จะมีการประสานงานให้กับทุกๆคนเนี่ยมีโอกาสได้ มาฟัง แต่ว่าเป็นการฟังที่เกิดการแลกเปลี่ยนนะ
อืม
เป็นการ collab กันนะครับไม่ได้เป็นการแบบว่าบรรยายของเราฝ่ายเดียวนะแต่ว่าฝั่งของทหารบกเนี่ยเขาก็พยายามที่จะมาแชร์เรื่องของการ ชัวร์ก่อนแชร์ ถือว่าเป็นการส่งเสริมกันนะในการเตือนภัยได้อย่างยอดเยี่ยมมากอย่างไรก็แล้วแต่ครับไปติดตามจากรายงานของคุณอภิกนาเขื่อนแก้วแล้วกันครับ
พลตรีเทพพิทักษ์นิมิตผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์และคุณมาลัยทิพย์นิมิตประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์เป็นประธานเปิดโครงการยกระดับเตือนภัยออนไลน์กับสถานีประชาชนไทย พี บี เอส โดยมีวิทยากรร่วมบรรยายได้แก่คุณเขมิกากุลไทยสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์คุณธีรเดชงามเหลือพิธีกรรายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส และคุณอภิคณาเขินแก้วผู้สื่อข่าวอาวุโสไทย พี บี เอส หัวข้อที่นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันได้แก่สแกมเมอร์ยอดฮิตพี่มิจฉาชีพมีกลโกงอย่างไรการรับมือการป้องกันภัยออนไลน์และการสังเกตเพจจริงเพจปลอม พลตรีเทพพิทักษ์เปิดเผยว่าโครงการนี้เข้าถึงประชาชนได้ง่ายขึ้นทั้งนี้เพื่อให้กำลังพลได้นำข้อมูลความรู้จากกรณีตัวอย่างและแนวทางการป้องกันภัยออนไลน์ในหลายรูปแบบไปบอกต่อคนใกล้ชิดโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุเพื่อมีภูมิคุ้มกันด้านภัยออนไลน์ต่อไป ขณะที่พันเอกบัญชาชาญฉลาดเสนาธิการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์เปิดเผยว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีเพราะภัยออนไลน์ขณะนี้เป็นภัยใกล้ตัวทุกคนต้องตระหนักรู้เพราะฉะนั้นนอกจากข่าวสารทางหน้าจอโทรทัศน์และในโซเชียลมีเดียแล้วคงไม่เพียงพอที่จะเข้าถึงประชาชนดังนั้นการลงพื้นที่มาสร้างเครือข่ายของไทย พี บี เอส น่าจะเพิ่มช่องทางให้ประชาชนทุกกลุ่มรู้เท่าทันไม่ตกเป็นเหยื่อง่ายๆ
ออนไลน์สื่อออนไลน์พวกนี้มันมันอยู่กับเราก็คือมันมันอยู่กับโทรศัพท์ ในชีวิตประจำวันเราพกโทรศัพท์มากกว่า การดูทีวี การทำงานเนี่ยเราต้องใช้โทรศัพท์ในการทำงานด้วยเพราะนั้นมันมันมีโอกาสที่ที่เราจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ การถูกหลอกนะครับนะเราเราได้ได้รู้การตรวจเช็คเว็บไซต์อะไรต่างๆเราได้เห็น บุคคลที่เคยถูกถูกหลอกนะครับว่าเขาเขาหลอกลักษณะวิธีการใดมันทำให้กำลังพลของเราเนี่ยได้ได้มีความตื่นตัว นะครับมีความตื่นตัวแล้วก็สามารถที่จะ ป้องกันตนเองนะเหมือนกับเป็นเป็นการสร้างสร้างภูมิคุ้มกันนะครับสำหรับการการได้รับความรู้ลักษณะแบบนี้ครับ
นอกจากนี้โครงการยกระดับเตือนภัยออนไลน์ไทย พี บี เอส ในครั้งต่อไป ทีมงานรายการสถานีประชาชนจะลงพื้นที่ไปยังมหาวิทยาลัย โรงเรียน ชุมชน โดยจะประสานความร่วมมือวิทยากรจากตำรวจไซเบอร์ ธนาคารแห่งประเทศไทย เข้าร่วมให้ความรู้ ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนตกเป็นผู้เสียหาย เกี่ยวกับภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่สร้างความเสียหายกว่า หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา อภิคณาเขื่อนแก้วไทย พี บี เอส รายงาน
หวังว่าเดี๋ยวจะได้จับมือนะครับในการที่จะไปสร้างเครือข่ายเตือนภัยออนไลน์กับผู้คนอย่างต่อเนื่องกันอีกแล้วกันนะฮะต้องขอบคุณมากเลยนะครับ